เอาท่านผู้ชมอีพ่อใหญ่ข้าพาเลาะบัดทีนี้ <laughs> ว่านเข้า ซ้อมเข้ากับบ่ทันแล้วดอกครับ ก็เลยพักไว้ สิมาใส่ปลาเสียวลองเบิง มื้อนี้เอาเสียมาตัวเดียวท่านผู้ชม บัดทีนี้ก็เลยคันสิเอาตัวนี้ลงน้ำ ก็ย่านมันเปียกครับ ยามขี่สกายแล็บ มันก็สิเปียก บัดทีนี้ก็เลยสิเปลี่ยนเสีย อันแนวสิเปลี่ยนนี่คือถุงปุ๋ยครับ ถุงปุ๋ยแล้วก็ปาด ปาดให้มันเป็นเสียนะครับเนาะนี่เบิ่งผมสิเปลี่ยนให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เปลี่ยนแล้วก็สิใส่ลงน้ำครับเสียตัวใส่มาก็จะเอาไว้ถ้านุ่ง ขี่สกายแล็บเมียบ้านมันจังสิบ่หนาว เอานี่ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวก็สินุ่งให้เบิ่งพร้อมนุ่งลงน้ำครับผม เอาเสียกิ่งไว้ เอาเสียถุงปุ๋ยใส่ลงน้ำ <laughs> เสียกิ่งเอาไว้แต่กับกับบ้านนี่ครับเสียกิ่งนี่เอาไว้สิปรุงไว้ครับนั่น ใส่เรียบร้อยแล้วครับตัดใส่ตัดขัว สีใส่ลงน้ำลำน้ำเสียวนี่ครับผม เอามาหาปลาครับผมลองเบิ่งตะกี้ก็ว่าแม่นคักอยู่ดีพ่อค้าก็ได้เลี้ยงหาปลาเนาะครับเนาะ วานพ่อได้กินได้อยากอยู่ท่านผู้ชม มันทั่วไปแต่ว่าเที่ยวนี้จักสิได้บ่ได้เอาท่านผู้ชม อ่า ลองเบิ่งน้ำกันครับผมมองทีเด้อครับสองเส้นหาสองอัน นี่แหละครับวิธีการตัดเสีย ตัดขางมันเนี่ยก็ตัดกลางๆ เอาไว้แต่นุ่งกันฝนก็ได้ครับปัญหาเที่ยวไปทงไปทาเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมมาเที่ยวไปทงไปทาบ่มีผ้ายางไปน้ำมีถุงปุ๋ยไหลก็ตัดสวมไว้ครับหาเที่ยวฝนตกค่ำฝนรินค่ำ คันฟ้าบ่ห้องบ่เป็นหยังดอกครับผมนุ่งโลดกันกันได้แน่อยู่ครับผม ใครกลัวบ่มีท่านผู้ชม เอามองทีเด้นี่ ตะกี้ก็ว่าอีพ่อค้าละไปหาปลาลำน้ำเสียว แต่ว่าเที่ยวนี่ลองเบิ่งนี่นี่ตัดเสียครับนี่ตัดข้อตัดแขนทั้งข้างจอครับบ่มตัดจอเออปะ บัดนี้ลองเบิ่งมองทีสองเซนห้าพะนะ ตะกี้เขาว่าปลดบ่ไหวพุ่นแล้วครับแต่ว่าซุมื้อนี่หมดสิมีปลาบ่ซั่นตัว ลำน้ำเสียวคู่มื้อมันน้ำน้อยครับผม เพิ่นสู่ไปทำการเกษตรเมื่อท่านผู้ชมไป ก็เลยน้ำก็เลยน้อยครับผม บัดที่นี่เฮาก็เลยสิมากางน้ำลองเบิ่ง กางปลาลองเบิ่งครับผม ถ้าเทียมันได้เนาะท่านผู้ชม ทดสอบเบิ่งครับผม นี่ตั้งแต่ก่อนนี่ ย่างขวมบ่ได้เด้อท่านผู้ชม น้ำท่วมหัวเย็นมือมันเด้อ ตัวเนี้ย ขนาดมองเลิกที่สุดเด้อท่านผู้ชมนี่ ที่พอข้ายางขวมเลยเพราะเพียงข้อนี่ครับผม เหมือดคักบ่ท่านผู้ชม เอ้ยปลาเอ้ยอย่าเหมือดเด้อขนาดปลาเหมือดนี่ บ่ได้กินท่านผู้ชมมื้อนี้เออเออ ตะกี้นี่มองที่สองเส้นหานี่สามเส้นมันได้จะเอาขึ้นได้ครับท่านผู้ชมมันหลายหลาย แต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่โอ้ยบ่หาแต่มอง บ่หาแต่แหครับอีพ่อข้าพาเราเป็นเด็กน้อย พอเพิ่นพามาหน้าครับหน้าถ้ำนี่มีแต่เป็นถ้ำเสียวครับผม แค่เอามือจกรถเขาเอิ้นจกรถโยนขึ้นก็ได้กินแล้วครับผมงมน้ำไต่หินหลืบหินก็ได้กินครับ ปลาบูปลาขาวหน่อย ปลาขาวเอไทย เดี๋ยวนี้ หาค่อนข้างยากเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าหยัง เพราะว่าเคียงมือหากินหายากคู่มือเพิ่นบ่คือเก่าท่านผู้ชม เป็นอวนบักใหญ่ ความยาว สามสิบสี่สิบวาสี่สิบเมตรพุ่นครับ ลากขวมเสียวเลยท่านผู้ชม เออละมุก็ละมุใหญ่ด่างก็ด่างใหญ่ เพิ่นเฮ็ดเอามันก็เลยค่อนข้างจะหมดไปแน่ครับผมท่านผู้ชม แต่พ่อคาพาเลาะมื้อนี้มากลางด่างเด้อหมานบ่หมานจักหน่อยสิพามายามท่านผู้ชมครับผม กลางก่อนครับ มองทีเด้นี่ สองเส้นห้าเด้ท่านผู้ชม เออถ้าเบิ่งมันจะถือบ่ยามมายามนี่ ย่างควมเด้นี่นี่นี่อันนี้สามเส้นว่างหันสองเส้นหาอันนี้สามเส้นเด้ท่านผู้ชม เอามาสองด่างครับด่างหนึ่งสามเส้นด่างหนึ่งสองเส้นหาเบิ่งสิถือบ่ แต่เก่าอีพ่อค้ากับหมันอยู่เด้ ขันมากลางมือนี่บ่ถือแสดงว่าปลานี่ ค่อนข้างจะ หายากแล้วครับผมเบิ่งฟังเสียวเปลี่ยนเอิดเติดมีแต่อุ้มละมุเด้นั่นท่านผู้ชมเพิ่นเอาลงแล้วเพิ่นเอาอวนมาดัก เพิ่นก็พากันเอาขึ้นบัดที่นี้ปลามันเหมิดเพิ่นเลยบ่เอาลงอีกครับ ธรรมดาปลามันก็อาศัยอยู่น้ำอุ้มน้ำเฟื่อยเนาะที่นี่ลำน้ำเสียวนี่ มันเหมิดอุ้มเหมิดเฟื่อย ปลาบ่มีหม่องอาศัย บวกกับน้ำมันเหมิดครับน้ำขอดอันนี้มัน ลำเสียวเด้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลัก ที่ไหลผ่านตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมแต่ว่าเที่ยวนี้มันเป็นหยังบุนี่ เออเพิ่นทำการเกษตรหลายครับเพิ่นดูดน้ำไปเฮ็ดการเกษตรมันหมดซะแล้วบัดทีนี้เหลือแต่โกนเสียวจอกหลอก ลำเสียวกลายเป็นห้วย ห้วยกลายเป็นลำคลองคลองกลายเป็น หนองตื้นเขิน <laughs> โอ้ยบ่รอให้หัวจะตอนท่านผู้ชม เอออย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อครับผม กลางไว้นี่แหละครับ ประมาณจักห้าชั่วโมงจังสิมายาม เพิ่นว่าม่องทีนี่คันกลางนี่ได้กินโลดพะนะ อีพ่อค้าก็เลย ตัดสินใจ เซาซ่อมข้าวเซาหว่านข้าว หน้าโน่น มา หาปลาไปกิน ครับผม ถ้าเบิ่งมันสิถูกบ่ จักหน่อยก็สิพามายามแล้วครับประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมง อันนี้มากลางประมาณบ่ายสองครับฝนครึ้มฟ้าครึ้มครับมื้อนี้ มันค่อนข้างอากาศครึ้มท่านผู้ชม เบิ่งแต่ว่าแสงก็บ่แจ้งเด้อครับผมเด้อ เอาถือว่าถือมาลุ้นกันตอนยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ อืมตะกี้ก็ว่าแม่นอีพ่อค้าละหาปลาก็ได้ <laughs> แต่ว่าเที่ยวนี้บ่ฮู้เด้อ บ่รับประกันพร้อมล่ะครับผมเพราะว่าน้ำเสียวเหลือหน่อยขนาดนี้อีพ่อค้าสงสัยเด้ ย่างควมได้ไหมครับตะกี้โอ้ยจักอุ้มจักเฟื่อยตัวครับหาจกน้ำขังอุ้มขังแก่ เอ้ก็ได้กินครับบัดนี้เอาเดินทางเนี่ยบัดนี้ อันนี้ท่ามเสียวเด้ท่านผู้ชมนี่ เป็นป่าเป็นบุงเป็นถ้ำครับแต่ก่อนนี่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนหมดแล้วครับผู้คนเพิ่นก็มาหา จับ เผ็ดไห้เห็ดหน้าวันเขาวันน้ำถางป่าเก่าอุ้มเก่า วงใหม่เก่าๆออก ไม่หมดแล้วบัดนี้มันก็สิอัดเป็นถนนอัดเป็นคู่ก็เอาไม้เศรษฐกิจมาปลูกครับ ไม้เศรษฐปุก ไม้เศรษฐกิจก็ไม้ยูคาเฮานี่แหละครับผม ไปหม่องไหนก็เห็นแต่ไม้อันนี้แหละอยู่นำท่ามเสียวครับไม้ธรรมชาติแต่ก่อนที่เคยมี หมดแล้วท่านผู้ชม เกี้ยงเมลิน <laughs> บ่ยัง <laughs> เหลือแต่ไม้ยูคา อย่างเดียวครับนี่ลำน้ำเสียวท่านผู้ชมนี่นี่พ่อคาพาเลาะ มาฮอดหม่องนี้ก็สิจอดครับผม จอดแล้วก็สิลงไปยามเอาด่างเอามองเฮานี่แหละครับผมนี่ กำลัง เอา ฮอดแล้วครับท่านผู้ชม ฮอดแล้ว ฮอดแล้วท่านผู้ชมจอดรถซะครับผม นี่ลงไปยามเอาด่างแล้วครับ ยามเอามองเด้อบัดนี้เด้อ นี่มาเบิ่ง กู้แล้วครับนี่กู้แล้ว กู้เอามองแล้วครับโอ้คือบ่มีจักตัวท่านผู้ชม ห้าชั่วโมงผ่านไปมีแต่มองบ่มีปลา มึงคักบ่บัดนี้ทั้งใส่ปลาสิบ่มีครับผมเฮ้ยแม่งคนบ่หมันวะ เอาลุ้นไปนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่มีตัวบ่มีแต้มเด้อท่านผู้ชมบัดนี้โอ้จังใดก็อย่าว่ากันเด้อครับผม บ่เป็นน้ำข้นก็เป็นน้ำปลาแล้ววะ บ่บ่อนจักตัวท่านผู้ชมนี่พ่อคาพาลงมาใส่ทีแรกก็บ่มีปลาบ่อน มันน้ำขอนน้ำหน่อยเพิ่นเอาอวนเอา เยื่อใหญ่มาหม้อมันหมดครับผม มันบ่หมดก็เหลือหน่อยเด้อนี่ยังบ่ถือจักตัวบ่มีจักตัวท่านผู้ชมเบิ่ง ผมสาวเข้ามาไกลๆก็ยังบ่เห็นปลาเลย บ่มีปลา นี่ขนาดมองสามเส้นนี่ครับตัวดังน้อยๆเองเด้ตัวน้อยๆเองเด้ซ้ำสองนิ้วนี่แหละครับมันถือก็ได้ ยังบ่มีจักตัวอยู่ครับ ปลาหมดโอ้แตกต่างกับสมัยแต่อีพ่อคาพาเลาะ เป็นเด็กน้อยแล้วลูกหลานเหลนหลอนเอ้ยแต่กี้โอ้ยบ่หาแต่มองครับ บ่หาแต่แห พ่อแม่เพิ่นพามาจกโหลดครับจกขี้ตมฟาดขึ้นแม่ท่านผู้ชม ปลาโหลดแม่โอ้ยบาทสี่บาทห้าครับผมเอาวิ่งส้นเอา ขี้ตมขึ้นมาแล้วก็ฮอนฮอนฮอนโอ้ยตั้งปลาหากล้วยทั้งปลาโหลดครับเดี๋ยวนี้บ่มียาง ให้ฟังเสียวฟังน้ำก็บ่เหยียบจักตัวเอาแล้วเหรอหัวหนึ่งครับผม บ่มีหยังจังแนวท่านผู้ชม ไปเป่ามือเป่าเอาไปมาม่าก็จะบ่แล้วปลากระป๋องดอกครับผมเอ้ยก็จะกลับไปกินปลากระป๋องคือเก่าแหละ <laughs> เอาหัวหนึ่งผ่านไป เอามาเบิ่งหัวที่สองบัดทีนี้หัวที่สองนี่แห้งจัดเข้าไปอีกท่านผู้ชมที่ยิบเลย เอออันนี้สองเส้นหาเอาถือบ่ถือมาลุ้นกันครับแมงยกขึ้นแปนจังปัง <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย จังใดก็อย่าว่าจังสันจังซี่เด้อครับ เอาแม่นคนบ่มันหรือแม่นปลาบ่มีก็บ่เข้าใจเด้อแต่ว่าน้ำเนี่ยบ่มีติงบ่มีบ่อนเลยท่านผู้ชมคุณพร้อมอีกต่างหาก ไม่ยังรอฟังที่มันเป็นอุ้มเป็นเฟี้ยปลาเขาส้น เขาซ่อน เพิ่นเอาขึ้นหมด บ่มีหยังแปลนเออเติดซ้ำกับฟังหนองครับ กกผักตบ กกผักไผ่ผักพ้วยเพี้ย เพี้ยในน้ำในบุงก็บ่มีครับแปลนเอิดเติดซ้ำกับหนอง กลายเป็นหนองอ่ะท่านผู้ชมลำเสียวก็ได้ น้ำหมดคักครับผม หมดคักแต่อีพอข้าเกิดมาหัวแต่เห็นปีนี้น้ำเสียวหมด หมดคักหมดเนี่ย <laughs> ขาดข้อว่างขาดข้อห้อมไปตัว ท่านผู้ชมเอ้ยเอา ก้นสา ขุดหนองปล่อยปลาลงไว้แต่เลี้ยงกินครับนาแล้ง อันนาฝนก็ที่มีปลามาอยู่ดอกท่านผู้ชมเพราะว่ามันน้ำรั่วกันเนาะก็ที่มาจากทางอื่น ก็จะพ่อได้กินครับแต่ว่านาแล้งจบละลำเสียวเอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วบัดนี้ เมดท่านผู้ชมบ่มีปลาจักโต เอามึงขากบ่สองเส้นหา ห้าชั่วโมงผ่านไป ไม่มีอะไรในกอไผ่ เอา หูแล้วล่ะครับบัดนี้ <laughs> ว่าลำเสียวนี่ <laughs> เออบ่มีปลาคือมันคนมาหมานเอาท่านผู้ชมเอ้ยจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยี่พ่อคาพาเลาะนำในเด้อครับเด้ออาศัยลูกอาศัยหลานเสียเด่นหล่อน เพื่อนฝูงลุงเอาอาครับผมคนมักม่วนครับผมมันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกครับไป กลับบ้านครับผม กินปลากระป๋องเอานี่ยกขึ้นเบิ่งนี่เห็นบ่มองสองหัวบ่มีจักตัว เอา บ่มีก็ทางหัวมันครับพุ่น มีแต่น้ำใส่เจ้าร้อนสิเบิ่ง <laughs> ด้านพี่อีกไปที่นี่ มีแต่น้ำใส่เจ้าร้อนทั้งปุ่น